สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมา gossip ในรายการเอา ROV Gossip กับฮีโร่ตัวใหม่จากไต้หวันครับพ่อมดไฟนั่นเอง พ่อมดไฟเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเรียกได้ว่าร้อนๆเลยทีเดียว มันดียังไงมาดูกันครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า เราไม่ชัวร์เรื่อง skill นะฮะมาจากไต้หวันเราจะ อธิบายตามที่เราเข้าใจนะครับ ผิดพลาดอย่างไรรอดูเซิร์ฟไทยอีกที ยังไงก็ขอบคุณคลิปจากทางไต้หวันด้วยนะครับขอบคุณครับ เป็น trailer ของตัวละครนั่นแหละ มา อดไม่ได้ตื่นเต้นต้องมาดูกัน skill ที่หนึ่งครับ ปล่อยไฟไปใส่ศัตรูข้างหน้า ปึ้ม เมื่อโดนศัตรูครับจะติดวิ่งเร็ว แล้วถ้าเกิดยิงโดนอีกครั้งที่ศัตรูที่ติด เครื่องหมายลูกไฟบนหัวครับ มันจะไม่ได้เกราะต้านทาน damage เป็นหลอดขาวเลือดขาวอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหมยิงนัดแรกปุ๊บ ปุ้ง วิ่งเร็ว พอนัดที่สองอ่ะอย่างนัดแรกวิ่งเร็วเห็นไหมวิ่งเร็วแล้วนัดที่สอง มีหลอดเลือดสีขาวเพิ่มขึ้นมาครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งเปิดให้ดีๆฮะ มันจะทำให้ผล skill สองดีขึ้น อะไรก็ได้ เช่น อันนี้ปุ้งอ่ะ ติดเครื่องหมายปุ๊บ กดท่าสองลูกไฟตกมาสองทีติด stun แต่ถ้าเกิดไม่มีลูกเครื่องหมายสามทีติด stun นะครับ เห็นจากในภาพแล้ว ultimate เปิดพื้นที่ area ขึ้นมาศัตรูที่โดนจะโดน damage เวทเป็นวงกว้างครับทั้งหมดทั้งวงเลย แต่ถ้าเกิดติดเครื่องหมาย ติดเครื่องหมายใช่ไหม ปุ้งเห็น damage สีขาวไหมครับ นั่นคือ true damage หรือไม่คิดเกราะนะครับ หมายความว่าไอ้จอมเวทไฟตัวนี้เนี่ย มันหายนะมากครับ ถ้าเกิดโดน เนี่ย skill เข้าไปเนี่ย ขึ้นสีขาวปุ๊บ ตายครับ ทั้งวิ่งเร็ว ทั้งทำ damage เป็น true damage นี่โคตรโหด และมี stun ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเข้าไทยนี่มันแน่นอน ก็ขอจบการแนะนำฮีโร่ใหม่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ มาอย่างเร็วเลยคลิปนี้